ประวัติโรงเรียนบ้านโคกพนมดี โรงเรียนบ้านโคกพนมดี ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโคกไทย อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยมีนายจรัญ สังวร ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโคกพนมดี มีผู้อำนวยการได้แก่นางนงนิตสังขพิญโย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกพนมดี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง คน โรงเรียนบ้านโคกพนมดีมีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนบ้านโคกพนมดี เปิดโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถตามมาตรฐานผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต ให้สมบูรณ์แข็งแรงตามแนววิถีพุทธ ส่งเสริมทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีการดูแลช่วยเหลือ คุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นระบบ ห่วงใยในความปลอดภัยของนักเรียน และสร้างเครือข่ายทางการศึกษาที่เข้มแข็ง ปรัชญาของโรงเรียน มุ่งพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต พร้อมได้รับการดูแลช่วยเหลือ คุ้มครอง ห่วงใย เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คติพจน์ของโรงเรียน มีคุณธรรม นำวิชา ส่งเสริมการศึกษาด้วยการดูแลช่วยเหลือ คุ้มครอง ห่วงใยในความปลอดภัย คำขวัญของโรงเรียน พัฒนาความรู้คู่คุณธรรม เลิศล้ำทักษะชีวิต รู้คิดแก้ไข ใส่ใจดูแลช่วยเหลือ คุ้มครองห่วงใย มีความปลอดภัย ได้เครือข่ายที่ดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมพื้นฐาน ตามมาตรฐานการดูแลช่วยเหลือ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาปลอดภัย ดูแลใส่ใจนักเรียน สีประจำโรงเรียน สีแดง ขาว โรงเรียนบ้านโคกพนมดี ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาต่างๆ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาต่อยอดความสามารถของนักเรียน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมเนื้อหาสาระตามที่นักเรียนสนใจ และตามความถนัดของนักเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โล่ประกาศเกียรติคุณเป็นองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูง สมส่วน แข็งแรง ไอ คิว อี คิว ดี โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม โล่ประกาศเกียรติคุณโรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตรารางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษารอบที่หนึ่ง รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลเกียรติบัตรได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านโคกพนมดีจะพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน เพื่อให้นักเรียนเรียนดี มีความสุข พร้อมก้าวเข้าสู่สังคมต่อไป